เออเลอ เงาอะไรเนี่ย เออเลอ อะไรเออเลอร์หิวแล้วเหรอ รอแป๊บนะเลอ เอ้า ขนมเลอจะหมดแล้วเหรอเนี่ยต้องสั่งอีกแล้วเหรอ หืม อาหารออกรสใหม่เหรอเนี่ย ต้องสั่งให้เลอลองซะแล้ว เอารสนี้แหละ เลอขนมมาแล้ว เออเลอนี่ขนมมาแล้วกินไหมลูกนั่งลงก่อนเร็วนั่งลง โอ้โหเก่งมากขอมืออีกข้างหนึ่งเร็วขอมือเลยโอ้โห น่ารักจังเลย อร่อยมาก ขอมืออีกข้างหนึ่ง
เฮ้ย โอ้ยทำไมวันนี้มันซวยอย่างนี้วะเนี่ย เฮ้ย แย่แล้วอย่างนี้โดนลูกค้าด่าตายแน่เลย หาอะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้กล่องนี้มันหกมาใส่เหรอ
ขอมือหน่อยเร็ว น่ารักจัง อาหารเออเริ่มมาส่งเราแน่เลยรอแป๊บนะเลอ อาหารหมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับนี่ครับ
อะไรของเขาเนี่ยรีบไปไหน เออดูสิอะไรมาส่งนะ รู้เหรอว่าเป็นขนมตัวเองอะ แกะก่อนนะ เออเลอเออเลอนี่เออเลอ ขอมือหน่อยโอ้โหเก่งจังอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งวางก่อนวางก่อนอีกข้างหนึ่งโอ้โหเก่งมากเลย โอ้โหอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งอะเก่งมากอีกข้างหนึ่งโอ้โหเก่งมากอีกข้างหนึ่งเก่งมาก ทำไมขนมหมานี่กินแปลกๆสงสัยจะเป็นรสใหม่มั้ง เออเลอ ขอมือหน่อย อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก่อนเร็ว เอาไปเลยโอ้โห อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยฟูๆเลยอ่ะอร่อยฟูๆโอ้อร่อยฝุดๆเลยใช่ไหม <laughs> น่ารักจัง กินอีกสิ โอ้ โหขอมือก่อน อีกข้างหนึ่งโอ้อีกข้างหนึ่งโอ้หิวมากเลยแม่โอ้หิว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 โอเคนั่งก่อนนั่งก่อนเลยนั่งก่อนโอเคเอาไปเลย พอแล้วเออเลอกินแต่ขนมเดี๋ยวตอนเย็นก็ไม่กินข้าวหรอกเก็บไว้กินวันอื่นบ้างนะ อยู่ไหนนะ
อ้าวพี่ดิมหาอะไรอยู่อ่ะ
ขนมเออเลอร์อ่ะพี่เพิ่งซื้อมาใหม่เมื่อวานอ่ะเพิ่งเห็นปะ
อ๋อหนูเอาเก็บไว้ในตู้อ่ะพี่
อ๋อโอเค เออเลอร์ เออเลอร์มากินขนมแล้ว เออเลอร์อยู่ไหนเนี่ย มากินขนมแล้วเออเลอร์ เออเลอร์อยู่ไหนเนี่ย เออเลอร์ ไปไหนเนี่ย ประตูบ้านก็ไม่ได้เปิด เออเลอร์ เงาอะไรเนี่ย
เออเลอร์ พี่ดิมเออเลอร์เป็นไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเออเลอร์ตัวใหญ่แบบนั้นน่ะพี่ดิม
เฮ้ยเออเลอร์จะไปไหนอะพึ่งวิ่งตามเออเลอร์ไปเร็ว
เออเลอร์
เออเลอร์ เออเลอร์
เออเลอร์
เออเลอร์ เออเลอร์หยุดก่อนเออเลอร์
เออเลอร์จะไปไหนกลับมานี่
เออเลอร์ โอ๊ย
ถ้าเราวิ่งตามเออร์เลอร์แบบเนี้ยไม่ดีแน่เดี๋ยวเออร์เลอร์จะถล่มบ้านเสียหายหมด
แล้วทำไมเออร์เลอร์มันกลายเป็นหมายักษ์ไปได้อะพี่ดรีมเกิดมาหนูเพิ่งเคยเห็นเนี่ย
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพึ่งจะทำยังไงดีให้เออร์เลอร์กลับมาเป็นหมาปกติอะ
ก่อนจะให้มันเป็นปกติอะทำให้มันหยุดวิ่งก่อนดีไหมพี่หนูวิ่งตามมันไม่ทันแล้วเนี่ย แล้วนี่ก็ไม่รู้ว่ามันกินอะไรเข้าไปตัวมันถึงได้โตขนาดเนี้ย
โอ้ หรือว่าอาหารที่พี่สั่งให้เออร์เลอร์มันทำให้เออร์เลอร์เป็นแบบนี้อะ
อาหารหมาเนี่ยนะพี่ดรีม
ใช่เพราะก่อนที่พี่จะให้เออร์เลอร์กินอะอาหารหมามันมีกลิ่นแปลกๆแต่พี่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะพี่ก็คิดว่ามันเป็นรสใหม่แต่ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้อะ
แล้วพี่ก็ให้เออร์เลอร์กินไปเนี่ยนะ
ก็พี่ไม่รู้นี่ทำไงดีอะพึ่ง
หนูว่าพี่ลองโทรไปหาคนที่ส่งของก่อนดีไหมว่าเขาทำอะไรกับอาหารเออร์เลอร์หรือเปล่า
แล้วเออร์เลอร์ล่ะ
ปล่อยมันวิ่งไปก่อนเถอะพี่ดรีมตอนนี้เราต้องหาทางทำให้เออร์เลอร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อน
จะบอกได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาหารหมาที่ฉันสั่ง
โอเคครับโอเคครับผมยอมบอกแล้วก็ได้ คือก่อนที่ผมจะเอากล่องอาหารหมาแล้วมาส่งให้พวกคุณอ่ะรถของผมมันเกิดอุบัติเหตุอ่ะ แล้วตอนที่รถผมล้มอ่ะกล่องอาหารหมาของพวกคุณมันก็น่าจะโดนน้ำยาเร่งการเติบโตหกลงไปอ่ะครับ
ยาเร่งการเติบโต แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกอะ
ก็ผมกลัวว่าคุณจะไปแจ้งบริษัทว่าผมทำพัสดุที่มาส่งให้ลูกค้าเสียหายอะครับ อย่าเอาเรื่องผมเลยนะ
แล้วคุณรู้ไหมว่าน้ำยานั้นน่ะใครเป็นคนสั่ง
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาเป็นใครแต่เขาน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ซื้อมาทำการทดลองอะไรสักอย่างนี่แหละ
แล้วคุณรู้ที่อยู่เขาไหม
ครับ
พนักงานส่งของเขามั่วปะเนี่ยบ้านนี้เนี่ยนะเหมือนไม่มีคนอยู่เลยอ่ะพี่ดรีม
เอาหน่ะพึ่งลองกดกิ่งดูก่อน
นี่พวกเธอเป็นใคร